สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูนางเข้าครัวไปทำยำเล็บมือนางให้เจ๊หมูทาน บอกเลยว่ายำสูตรสามีของเจ๊หมูเนี่ยแซ่บมาก ใส่เล็บมือนางเข้าไปให้เคี้ยวแบบกรุบๆถึงเครื่องยำแบบจุกๆเลยค่ะเผ็ดอร่อยกำลังดีเลยนะ ไม่รอช้าจ้าเราไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำหัวหอมที่ปอกเปลือกแล้วมาผ่าครึ่ง แล้วค่อยๆซอยตามแนวยาว ให้มีขนาดพอดีเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำมะเขือเทศที่ตัดขั้วออกแล้วมาผ่าครึ่ง แล้วค่อยผ่าออกเป็นซี่ๆขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปจะนำมะนาวมาผ่าเป็นซี่ๆ เว้นแกนกลางที่มีเมล็ดเอาไว้ค่ะ เวลาทำอาหารจะได้สะดวก ไม่ต้องคอยเอาเมล็ดออก ผ่าทุกลูกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็นำคื่นฉ่ายที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นให้มีขนาดเท่ากัน ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ คื่นฉ่ายเนี่ยพอนำไปยำแล้วทานสดๆกลิ่นก็คือหอมมาก ต่อไปจ้าใส่พริกแดงลงในครก แล้วโขลกให้พอหยาบค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปต้มเล็บมือนางของเรากัน ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติเล็กน้อยค่ะ แล้วนำเล็บมือนางที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไป ต้มไปจนพอสุกก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปน็อกน้ำแข็งไว้ค่ะ จะได้กรอบมากขึ้น พร้อมแล้วเราไปเริ่มยำกันเลยค่ะ ใส่พริกที่โขลกไว้ลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง จากนั้นคนๆกดๆให้น้ำตาลปี๊บละลายจนหมดค่ะ ที่ใส่น้ำกระเทียมดองเพื่อเพิ่มรสชาติให้น้ำยำของเรามากยิ่งขึ้น ใส่ซอสพริก ผงนัว บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บ และคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี ต่อไปใส่เล็บมือนางค่ะ ตามด้วยหัวหอม มะเขือเทศ คื่นฉ่าย แล้วคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นรอบสุดท้ายค่ะ สีสันน่าทานและดูแซ่บมาก เรียบร้อยแล้วเราก็นำไปตักใส่จานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เล็บมือนางเน้นๆล้นจาน ปรุงน้ำยำแบบแซ่บๆ ทั้งหัวหอม มะเขือเทศ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ เผ็ดกำลังดีแบบสุดๆหรอทำกินแล้วก็แซ่บกันทั้งบ้านได้เลยนะ หรือจะทำขายก็เลิศปังๆแน่นอน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ